เหตุใดที่ใช้สติตามนักบวชไม่ได้ เหตุใดใช้สติตามนักบวชไม่ได้ ประการที่หนึ่งครับพี่น้องครับ นักบวชใช้สติจัดการที่เหตุเบื้องต้นตามที่เราพูดให้ฟังอันนี้พูดเป็นวิชาการด้วยแผ่นสไลด์เนี่ย เหตุที่ใช้สติตามนักบวชไม่ได้เพราะว่านักบวชเขาใช้สติจัดการที่เหตุเบื้องต้นเหตุเบื้องต้น ที่ทำให้เสียผู้เสียคนเนี่ยก็คือจิตตกไปเกิดความรู้สึกเกิดขึ้นเพราะไปหลง เงามายาแล้วรับเอาขึ้นมารับเอาว่าชอบหรือไม่ชอบสวยหรือไม่สวยความมีอัตตาตัวตนของเงามายานั้นทั้งที่มันไม่ใช่ของจริงมันเป็นแค่เงามายาที่พระบิดาต้องการบอกให้เรารู้ว่าไอ้สรรพสิ่งที่เราเจออยู่นั้นนะมันมีคุณสมบัติอย่างไร นะมันมีคุณสมบัติของมันอย่างไร มันมีรูปลักษณ์เนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งชี้คุณสมบัติซึ่งเป็นแก่นแท้ของสิ่งนั้น นะมันเป็นดินร่วนเนี่ยมันเป็นโคลนเหนียวๆมันเป็นหินแข็งๆก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติทางพลังงานของสรรพสิ่งนั้นที่เป็นมายาทั้งนั้น มันเราไปจับดินเหนียวแล้วเราชอบเราไปจับก้อนหินแล้วเราชอบเราไปหลงมายาของมัน ชอบแล้วหวงก้อนหินด้วยนะใครมาเอานี่กูไม่ยอมนะมาทำหินแตกกูก็ไม่ยอมนะกูโกรธนะ มาขอแบ่งกูก็ไม่ให้นะ อะไรแบบนี้ครับนะมันยึดอัตตาขึ้นมาตรงนั้นเลยทั้งที่จริงๆแล้วไว้ไปนานๆมันก็สึกกร่อนไว้ไปนานๆมันก็สึกหรอใช่ไหมสึกหรอจากภายนอกเสื่อมจากภายนอกไปตามสภาวะแห่งธรรมชาติและสึกหรอจากภายในเพราะคลื่นพลังงานที่อยู่ข้างในมันเปลี่ยนคุณสมบัติจากก้อนหินแข็งๆก็ค่อยๆเปราะบางนะไปตามกาลเวลาเพราะพลังงานที่อยู่ข้างในมันเสื่อมสภาพหรืออะไรก็ตามมันมีการเปลี่ยนแปลง มาไม่ว่าพลังงานเรียกก็ตามมันจะมีการเกิดขึ้นใหม่มันมีการตั้งอยู่และมันมีการเสื่อมไปหรือดับไปมันมายามันก็จะเปลี่ยนไปตามแก่นแท้ข้างในนั่นนะ ท่านเข้าใจหรือยังครับ เพราะฉะนั้นนะใช้สติตามนักบวชไม่ได้เพราะว่านักบวชใช้สติจัดการที่เหตุเบื้องต้น แต่พวกเราทุกคนมาจัดการที่เบื้องปลายก็คือจัดการที่อารมณ์ขยะ มันจัดการผิดขั้นตอนนี่ ประการที่สองนักบวชใช้สติโดยไม่อะไรกับอะไร นักบวชใช้สติโดยไม่อะไรกับอะไรท่านใช้สติตามนักบวชไม่ได้เพราะท่านเป็นฆราวาสท่านเป็นคฤหัสถ์ ท่านยังเป็นสัตว์สังคมอยู่ นักบวชนักพรตเขาสละแล้วละออกตัวเองไปจากสังคมปลีกวิเวกไปแล้วเขาไปตามทางของเขาแล้วท่านยังต้องอยู่ในสังคมท่านยังต้องทำหน้าที่ของจิตหยาบนะต้องทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณคือจิตหยาบต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ เพื่อที่จะ ยกระดับตัวเองให้เสมือนหนึ่งตัวเองเป็นจิตวิญญาณเองให้ได้ก็แปลว่าต้องมีคุณสมบัติเหมือนกับจิตวิญญาณของตัวเองที่เป็นแก่นแท้อยู่ข้างใน จึงต้องเรียนรู้จึงต้องมีอายุไขจึงต้องมีภพชาติ เพราะค่อยๆเติมเต็มความรู้นะไม่มีใครมาเกิดชาติเดียวแล้วตายนะแล้วจบเรียนรู้ทุกอย่างไม่มีหรอกครับ แต่ละคนก็ ถ้าตายสั้นนะไม่ใช่ตายยาวนะก็มีภพชาติมากกว่าไอ้คนที่ตายยาวๆอายุยืนนะพูดง่ายนะมันเป็นของมันอย่างนั้น พี่ๆน้องๆที่รักครับ ประการที่3เหตุที่ใช้สติตามนักบวชไม่ได้ เพราะนักบวช ไม่มีเหตุจากภายนอกยั่วยุ ใช้สติตามนักบวชไม่ได้เพราะนักบวชไม่มีเหตุจากภายนอกยั่วยุ นักบวชจึงใช้สติจัดการที่ต้นเหตุ ไม่ไปอะไรอะไรกับสิ่งที่จิตมันนึก มันจะทำให้เกิดการเสียความรู้สึกถูกไหมเขาก็ป้องกันได้ที่เขาป้องกันได้เพราะว่าไม่มีใครคอยยั่วยุมันเป็นเหตุที่เกิดจากจิตภายในเองไม่มีการยั่วยุเย้ายวน มัน เวลาที่อยู่กับจิตตรงนั้นมันมากพอที่จะใช้สติเข้ากำกับคือไม่อะไรกับอะไรมัน ไม่สั่นไหวตามมัน แต่ถ้าท่านมีมารภายนอกก็คือมีคนนั้นมีคนนี้มายื่นเงื่อนไขยั่วยุท่านมายืนด่าท่านเปล่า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 นะมาทำร้ายร่างกายท่าน แล้วทำไม่หยุดด้วย ท่านมีปัญญาจะเอาสติ ควบคุม จิตของท่านได้เลยครับเพราะถูกยั่วยุอยู่ตลอด มันสติใช้ตรงนั้นไม่ได้เลย เขาไม่มีเหตุภายนอกแต่ท่านน่ะ จิตของท่านเนี่ยมันมีสิ่งเร้าภายนอกผ่านอายตนะทั้ง5รูเข้ามาตลอดและรูที่6คือจิตของท่านก็สร้างเงื่อนไขให้กับจิตเองทำให้จิตตกสติแตกได้เองด้วยเพราะเป็นธรรมชาติของจิต ไม่ใช่ไหมเป็นคุณสมบัติของจิต ถ้าธรรมชาติมันต้องดีนะ อันนี้เป็นคุณสมบัติด้านที่ไม่ดี ประการที่4วิถีชีวิตชาวบ้านต่างจากนักบวช นักบวชมีวิถีชีวิตคือปลีกวิเวกถือสันโดษ แต่ท่านเป็นสัตว์สังคม มีครอบครัว มีชุมชนมีประเทศชาติ มีทวีปแล้วก็มีโลกทั้งใบ ซึ่งเป็นสังคมที่กว้างใหญ่ ท่านจึงใช้สติแบบที่นักบวชมีโลก อันโดดเดี่ยว อยู่คนเดียว ท่านทำตามเขาไม่ได้ และท่านต้องเห็นนะนักพรตนักบวชบางคนที่ต้องมีความสัมพันธ์กับสังคม มีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือโลกภายนอก ไม่ได้จำกัดหรือกำจัดตัวเอง อยู่ในป่าในถ้ำ เขายังแสดงพฤติกรรมของคนสติแตกหรือเรียกว่านักบวชสติแตกนักบวชจิตตกอ่ะท่านว่ายังมีปรากฏให้ท่านเห็นไหม บางคนเป็นนักพรตนักบวชที่มีตำแหน่งทางโลกสูงด้วย ยังพลาด เพราะชำนาญกับการปฏิบัติจิตอยู่คนเดียว แต่พอต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นจำนวนมากๆในสังคม มองเห็นสิ่งที่ยั่วยวน มองเห็นสิ่งที่เย้ายวน ได้ยินสิ่งที่เย้ายวนได้ฟังสิ่งที่ยั่วยุ มันยั่วอยู่ตลอด เอาอยู่ไหมครับพี่น้องครับ เอาไม่อยู่ท่านเห็นไหมครับนี่เราไม่ได้ว่าใครแต่เราพูดความจริงให้ท่านฟัง เหตุที่ใช้สติตามนักบวชไม่ได้ เหตุที่ใช้สติตามนักบวชไม่ได้ยังมีข้อ4ครับ วิถีชีวิตชาวบ้านต่างกันกับวิถีของนักบวช นักบวชไม่ต้องเรียนรู้อะไรมาก รู้อย่างเดียวว่ากูจะต้องไม่รู้อะไรเลยเพื่อกูจะได้ไปสวรรค์มายาเพราะคิดว่าทางนั้นคือนิพพานแล้ว ไม่มีปัญหาแต่วิถีชีวิตของชาวบ้าน ต้องมีผัวมีเมียมีลูกมีบริวารมีบุตรมีญาติพี่น้องมีครูบาอาจารย์มีสังคม มีมิตรมีศัตรู มีเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นจะไปใช้วิธีการในการจัดการที่เบื้องต้น มันทำไม่ทัน เพราะมีแรงยั่วยุอยู่รอบข้าง จึงใช้สติแบบนักบวชมาจัดการเอาตอนปลายเหตุก็คือตอนที่เกิดอารมณ์ขยะไปแล้วซึ่งเราก็บอกว่านั่นคือความล้มเหลว เวรกรรมเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ประการที่5กิเลสเกิดจากจิตตนเองไม่มีสิ่งยั่วยุ นั่นคือนักบวช กิเลสของนักบวชมันเกิดจากจิตของตัวท่านเอง แต่พวกเราที่เป็นชาวบ้านเนี่ยกิเลสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากสิ่งแวดล้อมเป็นตัวยั่วยุคนที่อยู่แวดล้อมเป็นผู้สร้างเงื่อนไข ซึ่งเราเปิดอายตนะอยู่ทั้งหมดอะถ้าตราบใดที่เรายังมีสังคมอยู่สิ่งยั่วยุเหล่านี้มันมีในยามตื่นมันจะยั่วยุเราตลอดเวลา เอาอยู่ไหมครับ เราจะเอาไม่อยู่ ประการที่6เราจึงสรุปให้ท่านฟังในข้อรองสุดท้ายว่า จึงใช้สติป้องจิตไม่อะไรกับอะไรได้ นักบวชใช้สติป้องจิตไม่อะไรกับอะไรได้ แต่ฆราวาสหรือคฤหัสถ์อย่างพวกท่านที่เป็นฆราวาสธรรมดาคนธรรมดาเนี่ย ใช้สติป้องจิตไม่ให้อะไรกับอะไรไม่ได้ มันจะอะไรกับอะไรทันที <laughs> เพราะมันโดนยั่วยุตลอดนั่น แล้วยิ่งท่านไม่เคยฝึกเลยตรงเนี้ยท่านปฏิบัติตามแนวของนักพรตนักบวชมาตลอดถือศีลกินเจประพฤติธรรมนั่งกรรมฐานสวดมนต์ให้ทานถือศีลภาวนาพอกลับบ้านมาก็ทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมีย มีปัญหากับลูกมีปัญหากับคนข้างบ้านอยู่เหมือนเดิมโดยที่ท่านไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมอ่ะกูไปฝึกปฏิบัติมาตั้งเยอะนั่งกรรมฐานก็มานานถือศีลอะไรต่ออะไรเยอะแยะทำไมกูยังพลาด ทำไมกูยังปากหมาทำไมกูยังหูเบาทำไมตากูเนี่ยมันร้อนเผาๆเวลาเห็นนะ เนี่ยเห็นอะไรของใครเข้าเนี่ยกูตาร้อนเผาๆต้องเอาน้ำมาป้ายตาเนี่ยขณะที่กูถือศีลปฏิบัติธรรมมาเยอะแยะมากมายทำไมกูเป็นอย่างนี้กูก็ไปวัดไปปฏิบัติธรรมมาบ่อยไปวัดแล้วทำไมไปทะเลาะกับคนที่วัดไปทะเลาะกับเพื่อนที่ไปทำบุญที่วัดไปวัดกลับมาแล้วก็ยังทะเลาะกับคนข้างบ้าน ทำไมจิตใจมันจิตวิญญาณมันไม่เบิกบาน ทำไมมันเป็นพันนี้ ท่านถามดู ท่านหาคำตอบไม่ได้ใช่ไหมคืนนี้มีคำตอบให้ท่านนะมาตั้งเยอะแล้วเนี่ยที่คุยมาเนี่ย ท่านค้นพบคำตอบเยอะเลยจริงไหมถ้าค้นพบคำตอบตอนนี้ก็ใส่เลข2ก็ได้นะว่าค้นพบคำตอบแล้วว่าทำไมอ่ะนะปฏิบัติธรรมมานานนั้นกลับบ้านไม่ได้นิพพานไม่ได้แล้วยังมีปัญหากับคนรอบข้างเนี่ยนะเพราะอะไรถ้าเข้าใจแล้วก็ กด2มาก็ได้นะกด2มาให้เราหน่อยนะขอบคุณนะฮะ ตอนนี้ YouTube อนุโมทนาบุญนะติดตามอยู่335ท่านถึงแม้เราไม่รู้ว่านามท่านเป็นใครแต่เราเอ่ยว่าท่านคือหนึ่งในนั้นนะอนุโมทนาบุญนะครับส่วนพี่ๆน้องๆชาว chitchakraval ที่เป็นแฟนคลับเรน FC ของวิสุทธิปัญญาก็ติดตามชมอยู่352ท่านถ้าตัวเลขผิดเพี้ยนไปบ้างก็พลาดกันตรงเงื่อนไขของวินาทีนะ ตัวเลขมันขึ้นมานะของเรามันดีเลย์นิดนึงครับเพราะว่าเราใช้ออกอากาศด้วยนะจึงใช้สติป้องจิตไม่อะไรกับอะไรได้นะนักบวชนะแต่พวกท่านเนี่ยไม่ใช่นักบวชเป็นนักเบียด <laughs> นะเบียดว่าแต่งงานนะมีครอบครัวไม่ใช่นักเบียดเบียนนะ ท่านไม่สามารถใช้สติปกป้องจิตตั้งแต่ตอนเริ่มต้นได้ เพราะว่าจิตมันไวอยู่แล้ว ประการที่7ฆราวาสใช้สติทันกันที่อารมณ์ขยะ นี่คือข้อสรุป ท่านมาใช้สติทันเพราะกระบวนการของจิตที่มันเกิดขึ้นเวลาจิตตกในกระบวนการมันมาตั้งแต่กิเลส ตัณหาแล้วก็มาอารมณ์ขยะเนี่ยมันจะมาอย่างรวดเร็วต่อเนื่องเมื่อมันเกิดแล้ว ไม่ว่านักบวชหรือฆราวาสเหมือนกันเลยครับถ้าปล่อยให้มันหลุดมาเนี่ยปลายทางคืออารมณ์ขยะถ้าจะเอาสติมาใช้ก็มาใช้ตอนที่มันเกิดอารมณ์ขยะแล้วซึ่งเราบอกแล้วว่ามันไม่ได้ผลเพราะยา ที่เรียกว่าสตินั้น มันไม่ได้มาใช้รักษาจิตที่ป่วยด้วยอารมณ์ขยะ มันใช้รักษามันใช้ป้องกันไม่ใช่รักษาป้องกันจิตไม่ให้ติดความรู้สึกหรือติดกิเลส นั่นคือ ความรู้ใหม่สำหรับท่าน สรุปง่ายๆคือท่านที่เป็นฆราวาสเนี่ยใช้สติ ก็เมื่อก่อกรรมไปแล้ว ก่อเวรไปแล้ว มันไม่ทันนะใช่ไหม สติเนี่ย เพราะฉะนั้นพระบิดาจึงสอนเรื่องมหาสติ คือรู้สติมีสติใช้สติ วันหน้าเราค่อยมาพูดฉบับสมบูรณ์อีกทีนะ แต่ มหาสติตัวนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่เกิดที่ท่านต้องใช้ ในตอนที่ท่านเริ่มต้นจะก้าวเดินตามมรรควิถี chitchakraval สู่การเป็นอริยบุคคล แต่ความรู้เสานี้เรื่องกฤสติ ตัดกิเลส เป็นความเป็นเลิศ ของผู้ที่เป็นอริยะ โดยอริยะบุคคล จะต้องเข้าถึงสิ่งนี้ ก็คือกฤสติ ถ้าท่านยังไม่เข้าถึงการเป็นอริยะบุคคลท่านต้องดูแลจิตทนุถนอมจิต ประคับประคองจิต ควบคุมจิตดูแลจิตจะเรียกว่าอะไรก็ได้ด้วยมหาสติคือรู้สติมีสติและใช้สติ ท่านจะปลอดภัยจากการก่อเวรเกี่ยวกรรมได้ แต่เห็นไหมมันมีตั้ง3อย่าง ถ้าท่านใช้จนชำนาญแล้ว ก้าวเข้าสู่เส้นทางของการเป็นอริยะบุคคลแล้ว ท่านจึงมาเรียนรู้บทเรียนที่ชื่อว่ากฤตสตินี่ เพราะกดปุ่มเดียวเป็นระบบดิจิทัลกดปุ่มเดียวจบ รู้สติมีสติใช้สติจึงเรียกว่ามหาสติต้องกดตั้ง3ปุ่มอะพี่น้องครับ ก็เด็กเพิ่งหัดใช่ไหมถ้าชำนาญแล้วกดปุ่มเดียวจบเหมือนโทรศัพท์อะมี7ตัวท่านต้องกด7ตัวแต่ถ้าท่านชำนาญแล้วเนี่ยเอาไปฝากไว้กับตัวเลขตัวเดียวกดตัวเลขตัวเดียวปั๊บมันยิง7ตัวพรวดไปเลยท่านไม่ต้องเสียเวลาประหยัดนะเห็นไหมยุคใหม่ยุคดิจิทัล ยุคดิจิทัลนะโอเคไหมเริ่มเห็นชัดนะเอาล่ะ ทีนี้ ถ้ามีคำถามว่า แล้วชาวบ้านเนี่ยจะหยุดการก่อกรรมเนี่ยต้องทำอย่างไร ถ้าคนที่เกิดมาเป็นชาวบ้านเนี่ยจะหยุดการก่อกรรมเนี่ยจะต้องทำอย่างไร เพราะถ้าปล่อยให้มันหลุดไปถึงอารมณ์ขยะแล้วเนี่ยการก่อเวรก่อกรรมเพื่อจะเกี่ยวเวรเกี่ยวกรรมกับมนุษย์ผู้อื่นหรือสัตว์ตัวอื่นๆเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วทำให้ท่านเนี่ยที่ปรารถนาจะหลุดพ้นหรือนิพพานในชาตินี้มันก็เป็นความจริงไม่ได้ เพราะท่านยังจัดการกับจิตของตัวเองยังไม่ได้จัดการกับเวรกรรมของตัวเองยังไม่ได้การหยุดก่อกรรมใหม่ ต้องทำแบบนี้ครับ การหยุดก่อกรรมใหม่ต้องทำแบบไหนต้องทำแบบนี้ครับพี่น้องครับ หนึ่งครับท่านต้องใช้กฤตสติ ที่เราพูดเป็นหัวข้อหลัก สองท่านต้องใช้มหาสติ และสามท่านต้องใช้ปณิธานแห่งนิพพานหรือปณิธานแห่งการหลุดพ้น เนื่องจากคืนนี้ เราจะให้ความลับเบื้องหลังมิติโลกที่พระบิดาทรงเมตตายังไม่เคยกล่าวมาก่อนเลย คือเรื่องของกฤตสติเพราะฉะนั้นเราจะกล่าวเฉพาะกฤตสติแต่ท่านต้องใช้ทั้ง3อย่าง ถ้าต้องการจะหยุดก่อกรรมทำเวร และต้องการจะหลุดพ้นนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ไม่ยากพี่น้องครับ ขออย่าดื้อ อย่ามีมิจฉาทิฏฐิและก็ท่านเองเนี่ยจะต้องปฏิบัติตาม พระโอวาททุกประการ ท่านฟังให้เข้าใจ แล้วฟังอย่างมีเหตุมีผล ท่านจะรู้เลยว่าทุกคำกล่าวที่พระบิดาเมตตาให้เรากล่าวล้วนเป็นความจริงแท้แน่นอนและสมควรที่จะรับเอาไปปฏิบัติ เราจะเลือกแค่ข้อหนึ่งนะเรื่องกฤติสติเพราะมันเป็นบทเรียนของเสาร์นี้ นี่คือพระเอก พระเอกมาตอนจบ <laughs> อีกไม่กี่สไลด์ก็จบนะพระเอกมาตอนจบ ผู้ร้ายคือกิเลสมาก่อนเพื่อน คือความรู้สึกนั่นน่ะ ใช่ไหมใช่ไหม ผู้ร้ายมาก่อนเพื่อน พระเอกมาทีหลัง พระเอกนะพระเอกมาเพื่ออะไรเพื่อป้องมาร มารในจิตใจของท่านนั่นแหละ เรามาหาคำตอบด้วยกันนะพี่น้องนะกฤติสติคืออะไร ความหมายของคำว่ากฤติสติ นี่คือสิ่งที่เราอยากบอกท่านกฤติสติหมายถึง การมีสติรู้ตัวรู้ตนไว้ล่วงหน้า เรา identify ท่านเป็นข้อๆอีกนะ เข้าใจง่ายดีใช่ไหมกฤติสติเดี๋ยวก่อนขออนุญาตคำว่ากฤตตัวเนี้ยสามารถเขียนเป็นกอไก่รอเรือสระอิชอช้างก็ได้นะความหมายเดียวกันครับ แต่เราชอบ กอไก่รอรึตอเต่าสระอิเราชอบนะเพราะมันสวยดีเขียนแล้วดูดี <laughs> แต่กริดตัวนั้นน่ะมันฟังแล้วนึกถึงอาวุธอ่ะนะบางคนบอกว่าแหมมันเสียดแทงหัวใจแล้วกันเอากริดตัวนี้ก็ได้แต่จริงๆความหมายเดียวกันครับ <coughs> คำว่ากฤติสติหมายถึงการมีสติรู้ตัวรู้ตนไว้ล่วงหน้า การมีสติรู้ตัวรู้ตนไว้ล่วงหน้า ว่ารู้ล่วงหน้าว่าอะไรว่าจะต้องเผชิญกับสิ่งใดในอนาคตบ้าง ว่าใครล่ะที่จะต้องเผชิญว่าตนเองเนี่ยนะ การมีสติรู้ตัวรู้ตนไว้ล่วงหน้าว่าจะต้องเผชิญสิ่งใดในอนาคตบ้าง รู้ตัวล่วงหน้าเลยการมีสติก็คือรู้ตัวไว้ล่วงหน้าเลย ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ใดเผชิญกับสิ่งใด ในอนาคตบ้าง เมื่อรู้แล้ว ก็เตรียมพร้อมยอมเผชิญ กับมัน นัยยะตรงนี้สำคัญนะเราขีดเส้นใต้ไว้ให้ท่านดูแล้ว เมื่อรู้แล้วว่าต้องเผชิญกับสิ่งใดในอนาคตบ้างก็เตรียมความพร้อมเตรียมตนเองและจิตวิญญาณเอาไว้ให้พร้อมด้วยการยอมที่จะเผชิญกับมัน ไม่ใช่พร้อมอย่างเดียวนะต้องจิตต้องยอมที่เผชิญกับมันด้วย นัยยะสำคัญมาก ท่านทั้งหลายครับนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญมาก ที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจและต้องรับรู้และเรียนรู้มันให้ได้ ความหมายของคำว่ากฤติสติหมายถึงการมีสติรู้ตัวรู้ตนไว้ล่วงหน้าว่าตัวท่านเองเนี่ยจะต้องเผชิญกับสิ่งใดในอนาคตบ้าง แล้วท่านก็เตรียมตนเองกับจิตวิญญาณให้พร้อม ด้วยการยอมที่จะเผชิญกับมัน ด้วยจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหว ด้วยจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหว นี่คือความหมายของคำว่ากฤติสติ เห็นไหมฮะ นิยามในข้อหนึ่งเนี่ยมันบอกเลยนะว่าต้องมีสติล่วงหน้า แต่ที่ท่านใช้สติอยู่ทุกวันนี้ มันมีสติล่วงหลังแล้วครับ <laughs> เกิดอารมณ์ขยะขึ้นมาแล้วแล้วค่อยพยายามจะคว้าสติขึ้นมาหาไม่เจอหรอกพี่น้องครับเพราะมันแตกไปแล้วครับ ต้องเริ่มใหม่ต้อง set zero ใหม่ก็แปลว่าเวรกรรมเกิดแล้วครับต้องเริ่มต้นใหม่แต่ถ้าเริ่มต้นใหม่เอาสติขึ้นมาจัดการอีตอนปลายก็ตอนอารมณ์ขยะก็ล้มเหลวอีกครับ ไม่ได้ผลอีกครับมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยครับ ไม่มีใครบอกท่านใช่ไหมว่าใช้ผิดขั้นตอนใช้อย่างไม่ถูกต้อง ท่านดูนะ4ข้อเนี่ยคือกฤติสติ นัยยะก็คือมีสติไว้ล่วงหน้า แล้วเตรียมตนเองและจิตวิญญาณไว้ให้พร้อมเพื่อจะเผชิญภัยนั้น ด้วยจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหวอะไรจะเกิดก็เกิดเหมือนอย่างที่เราบอกท่านว่าจนกระทั่งไม่อยากบอกแล้วเพราะคนเอาไปบูรณาการในทางที่เป็นลบแทนที่จะเป็นบวก เราบอกว่าพระบิดากำลังชำระโลก หนักหนามากขึ้นรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งเนี่ยแผ่นดินจะหาย คนตายจะเป็นหมู่คณะจำนวนมากซึ่งทุกวันนี้คนตายเป็นล้านกว่าคนที่ท่านว่าเยอะไหมนะครับจากเชื้อโรคเนี่ยนี่คือปฏิบัติการชำระโลกในเบื้องต้น ตายพร้อมกันเนี่ยนะล้านกว่าคน เสียชีวิตกำลังจะถึง2ล้านแล้วทั่วโลก ไม่ใช่น้อยนะเลขล้านนี่ไม่ใช่น้อยนะ ล้านบาทกับ1บาทนี่มันต่างกันล้านเท่า คน 7,000 กว่าล้านตายไป1ล้านอาจจะยังไม่มากแต่เดี๋ยวมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆพี่น้องครับ อยู่ๆท่านมีความรู้สึกว่าถ้าท่านยังมีอายุยืนอยู่ ยังมีชีวิตอยู่อยู่ๆพอท่านรู้อ้าวเฮ้ยคนในโลกนี้เหลืออยู่ประมาณแค่ 3,000 กว่าล้านคนแล้วเหรอเนี่ยมันตายไป 4,000 กว่าล้านเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวท่านจะตกใจเพราะมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะใกล้ตัวท่านเข้ามาเรื่อยๆเราบอกล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและบอกว่ามันเกิดเพราะอะไร มันเกิดเพราะมันจำเป็นต้องเกิด และเราก็มาบอกความจริงเพื่อช่วยทำให้การเกิดนั้นเหตุร้ายรุนแรงน้อยลงคนตายเหลือน้อยลงแต่คนทั้งโลก ไม่ค่อยสนใจจะรับฟัง คำพูดของเราออกมาเป็นลม กลายเป็นเหมือนเสียงเงียบถ้าที่เราแหกปากพูดเสียงดังนะ เป็น the kind of hush คำพูดของเราคำเตือนของเราเป็น the kind of hush แปลว่าเป็นเสียงเงียบอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าที่พูดเสียงดัง ไม่มีการตอบสนองของผู้ฟังเลย ถ้าจะมีตอบสนองก็มีน้อยคนก็ประเภทตาแหกแตกตื่น กลัวตายแล้วมาบอกเราอาจารย์หนูกลัวอย่าพูดได้ไหมหนูกลัวเอาไม่พูดแล้วจะรู้ไหมเนี่ย หรือให้คนที่เขารู้ไม่จริงมาพูด ทำให้ท่านสับสน ไอ้คนที่รู้จริงไม่ให้พูด เนี่ยนี่คือความเมื่อพอท่านรู้ว่าเฮ้ยโลกมันต้องเกิดภัยพิบัติด้วยเพราะพระบิดาต้องชำระโลกลูกก็เหมือนกันลูกก็คือโลกลูกก็คือมนุษย์เนี่ยจิตสำนึกถ้ายังสกปรกอยู่ไม่ยอมชำระขณะที่มาสอนวิธีชำระจิตสำนึกให้แล้วเพื่อจะทำให้จิตใสใจสวยและพร้อมจะนิพพานหรือกลับบ้านหรือหลุดพ้นออกไปจากอนันตจักรวาลแล้วไม่เอาไหนเกียจคร้านไม่เอาถ่านไม่เอาไหนไม่ยอมปฏิบัติตามทำไขสือ พอถึงวันที่ภัยพิบัติมาจวนตัวเนี่ยก็จะตาแหกแตกตื่นตกใจ บางทีไม่ได้ตายเพราะภัยพิบัติอะตายเพราะสติแตกคือตกใจตาย เพราะไม่นึกว่ามันจะร้ายแรงขนาดนั้นถ้าฟังเอาไว้ก่อนและทำใจยอมรับได้ว่าอ๋อมันต้องเกิดเลี่ยงไม่ได้ เพราะโลกเสียสมดุลมากแล้ว การชำระโลกต้องรุนแรงแน่นอนเมื่อยอมรับความจริงได้แล้วพอเหตุการณ์นั้นมาถึงท่านก็จะปลงได้เขาเรียกปลงหรือปล่อยวางได้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดท่านจะไม่เสียวความรู้สึกไม่เสียความรู้สึก ไม่มีแม้แต่ควายรู้สึกด้วยจะเฉยๆเลยเพราะท่านรู้แล้วล่วงหน้าแล้วเพราะอาจารย์อนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลได้บอกเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว และท่านเคยรับฟังและเรียนรู้มาแล้วนี่เหตุผลว่าทำไมต้องมาบอก เพราะเพื่อสร้างกฤติสติให้กับท่านนั่นแหละและจะได้เอามายกตัวอย่างให้ท่านฟัง ถ้าท่านมีมรณานุสติท่านรู้ว่าคนเราเกิดมาเนี่ยไม่ตายเร็วตายช้าก็ต้องตายเมื่อท่านสำนึกได้แบบนี้วันใดวันหนึ่งท่านเจ็บปวดเจ็บป่วยขึ้นมาท่านก็จะไม่กลัวตาย ท่านก็พร้อมที่จะตายถ้าท่านต้องตายท่านจะไม่แตกตื่นตกใจจนขี้แตกจนโอ้ประสาทรับประทานนะ ท่านจะไม่เลยนะท่านพร้อมจะตายเพราะท่านรู้ว่าทุกคนเกิดมาไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าต้องตายตายช้าตายเร็วตายดีตายชั่วแต่ตายดีตายชั่วนี่เลือกได้ นะตายช้าตายเร็วนี่ก็พอเลือกได้ถ้าเลือกเป็นนะ <laughs> ก็มันทำความดีงามเยอะๆนะ แล้วก็ถ้ายังมีภารกิจที่จะทำบนโลกนี้พระบิดาก็ไม่ให้ตายง่ายๆหรอกท่านก็อายุยืนกว่าคนอื่นนะ โอเคไหม ถ้าปล่อยให้อายุยืนไปขณะที่คนนั้นเป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดี เป็นอุปสรรคบนเส้นทางนิพพานของชาวบ้านของคนอื่นๆพระบิดาคงไม่เอาไว้ก็ให้อายุสั้นดีกว่าให้มัน set zero ถ้ามีโอกาสได้กลับมาเกิดใหม่เริ่มต้นใหม่นะก็ให้มาถ้าตายแล้วหาโอกาสยากก็รอคิวไป นะก็ว่าไปตามนั้นพี่ๆน้องๆครับนะเพราะฉะนั้นตะกี้เราใช้คำว่ากฤตสติเขียนอย่างนี้นะพี่น้องนะเขียนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ครับทีนี้ถามว่า เนี่ยเราบอกให้ฟังแล้วนะเป็นอย่างนี้ทีนี้ถามว่าแล้วกฤตสติคืออะไร